ค่ะ ดอกทานตะวันขนาดเล็กนะคะ ดอกขนาดประมาณ สองจุดห้า เซนนะคะ ชุดนี้ค่ะ จะเป็นงานติดเกสรเม็ดโฟมแบบนี้นะคะ ชุดนี้ทั้งหมด หนึ่งหมื่น ดอกค่ะ กำลังจะออกเดินทางนะคะ ก็จะเป็น หนึ่งร้อย แพ็คค่ะ แพ็คละ หนึ่งร้อย ดอกนะคะ เตรียมตัวออกเดินทางค่ะ ชุดนี้นะคะ จะเป็นเกสรเม็ดโฟมแบบนี้นะคะ น่ารักน่ารักค่ะ ถ้าพี่ๆน้องๆนะคะ ชอบงานที่ค่อนข้างมีมิตินิดนึงนะคะ ก็จะมีเกสรนะคะ นูนๆขึ้นมาแบบนี้นะคะ ทั้งหมดนะคะ มีเจ็ดสีเหมือนเดิมเลยค่ะ นะคะ ชุดนี้นะคะ มีเจ็ดสีเหมือนเดิมค่ะ มีสีเหลืองค่ะ สีส้มนะคะ สีเหลือง สีส้ม สีฟ้าค่ะ น่ารักมากเลย สดใสนะคะ สีสดใสทั้งหมดเลยนะคะ สีม่วงนะคะ สีชมพูเข้มค่ะ ชมพูเข้มนะคะ สีขาวค่ะ แล้วก็จะเป็นสีแดงนะคะ สดใสค่ะ ชุดนี้เจ็ดสีนะคะ สีสดใสนะคะ สวยงามมากเลย น่ารักมากนะคะ ติดไม้กฐิน ติดกระทง ตุ๊กตานะคะ กระทงเจ้าหญิงได้เลยนะคะ หรือว่าติดของชำร่วยนะคะ ขึ้นรูปงานได้หลากหลายมากๆเลย อเนกประสงค์มากนะคะ เป็นดอกไม้ตกแต่งนะคะ ขนาดไม่ใหญ่มาก สองจุดห้า เซนรวมกลีบเลี้ยงโดยประมาณนะคะ ถ้าอยากได้สีเพิ่มเติมนะคะ นอกเหนือจากเจ็ดสีนี้นะคะ แจ้งมาได้เลยนะคะ ทานตะวันขนาดเล็กค่ะ จากกระดาษสานะคะ เป็นงานเล็กๆ น่ารักน่ารักค่ะ อยากได้เพิ่มเติมนะคะ สีอะไรเพิ่มเติมแจ้งมาได้เลยค่ะ